สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ แล้วก็ขอสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำเดือนเมษายน สองห้าหกห้า นะครับ ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้า แล้วทำนายออกมาเป็นคำพยากรณ์ จึงเน้นการทำนายเป็นลัคนาและราศีเป็นหลักนะครับ นอกจากนี้จะใช้ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ในการดูเพื่อเสริมความแม่นยำของคำพยากรณ์ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา หรือทิศทางเด่นๆในการตัดสินใจอีกด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคำพยากรณ์ต่อไปด้วยนะครับ ชาวราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน มีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำราศี ช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวอาทิตย์โคจรสถิตในภพมรณะ ชาวราศีสิงห์จึงยังคงต้องเก็บเนื้อเก็บตัว ส่วนท่านที่ทำงานเบื้องหลัง หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศแดนไกลยังส่งผลดีนะครับ และในวันที่ สิบสี่ เมษายน ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีเมษภายใต้ภพสุภะ แล้วก็ยังเป็นมหาอุดแก่ดวงชะตา ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งสูงสุดและทรงคุณยิ่ง และก่อนหน้านี้ในวันที่ สี่ เมษายน มีดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงิน ได้โคจรเคลื่อนย้ายมายังภพสุภะ จึงเป็นการร่วมภพกับดาวคู่มิตร ชาวราศีสิงห์จึงจะมีโอกาสดีๆหลายอย่างเกิดขึ้นหลังสงกรานต์นี้นะครับ และนอกจากนั้นในเดือนนี้ก็ยังมีดาวอีกหลายดวงที่ได้โคจรโยกย้ายราศี ซึ่งจะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาในด้านต่างๆของท่าน ขอเชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ด้านการงาน ในวันที่ สามสิบ มีนาคม ดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีสิงห์ ได้โคจรย้ายออกจากภพอริ เข้าสู่ภพปัตตนิ ในเดือนเมษายนนี้ การงานของท่านจะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และก็การโคจรในครั้งนี้ จะไปโคจรร่วมกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่มิตร ท่านจึงจะมีโอกาสได้รับความร่วมมือที่ดีจากการทำงานร่วมกันกับเพื่อนร่วมงาน ส่วนท่านที่ทำธุรกิจร่วมหุ้นกับหุ้นส่วนคู่ค้า ก็มีแนวโน้มว่าจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านยังต้องทำงานด้วยความไม่ประมาท เนื่องจากในครึ่งเดือนแรก ดาวประจำตัวของท่านยังคงโคจรอยู่ในภพมรณะ การทำงานจึงอาจมีความผิดพลาดและเสียหายได้ ท่านที่ทำงานราชการ งานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญา ก็ต้องดูให้รอบคอบนะครับ แต่สำหรับท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ งานประกันภัยยังส่งผลดี และพอในวันที่ สิบสี่ เมษายนไปแล้ว ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีเมษภายใต้ภพสุภะ ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะเกิดการเติบโตทางหน้าที่การงาน ท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ งานด้านกฎหมาย มีโอกาสจะก้าวหน้าเป็นอย่างมาก จะมีเหตุให้ท่านได้เดินทางไกลเกี่ยวกับการทำงาน อีกมุมหนึ่งที่ต้องระวัง เนื่องจากมีราหูกุมอยู่ในภพสุภะด้วย ให้ท่านตรวจดูรายละเอียดของการทำงาน จะเซ็นเอกสารหรือข้อตกลงอะไรกับใคร ควรตรวจทานให้รอบคอบก่อนนะครับ และท่านก็อาจจะเกิดการเจ็บป่วยจากการทำงานได้ บางท่านอาจมีอาการปวดเบ้าตา หรือสายตาอ่อนล้าเกิดมาจากการจ้องทำงานนานๆ ท่านที่ทำงานประจำจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านต้องมุ่งมั่นในการทำงาน เพื่อสร้างผลงานในการทำงานให้หัวหน้าได้เห็น แต่ถ้าท่านทำอย่างเต็มกำลังและไม่ย่อท้อ ก็จะสามารถทำได้สำเร็จอย่างแน่นอนครับ นอกจากนั้นในช่วงเดือนเมษายนนี้ หากท่านได้ทำกิจกรรมบางอย่างที่เป็นสาธารณกุศล หรือทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคม ย่อมจะเกิดสิ่งดีงามขึ้นแก่ดวงชะตา จะช่วยเสริมดวงในเรื่องการงานของท่านได้นะครับ ด้านโชคลาภและการเงิน เดือนนี้เป็นโอกาสที่ดีทางการเงินของชาวราศีสิงห์ ท่านที่ทำงานเสริมจากงานหลัก จะมีรายได้เข้ามาจากทางนั้นมากเป็นพิเศษนะครับ ในวันที่ สี่ เมษายน มีดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรเข้าสู่ภพสุภะ ย่อมส่งอิทธิพลให้ท่านมีโอกาสได้เงินเข้ามามากยิ่งขึ้น ท่านที่ลงทุนทำธุรกิจการค้าไว้ก่อนหน้านี้ ช่วงเดือนเมษายนก็จะเริ่มเห็นผลกำไร เงินทองเริ่มงอกเงย จะซื้อง่ายขายคล่อง ได้เจอช่องทางทางการขายใหม่ๆ หรืออาจจะได้เงินจากการทำมาค้าขายเข้ามามากขึ้น ท่านที่ทำงานด้านการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ หรือตัวแทนนายหน้า สามารถทำยอดขายได้ดี ได้คอมมิชชั่นตามเป้าที่ตั้งเอาไว้นะครับ ท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ ก็จะได้รับผลจากการติดต่อทางไกล หรืองานด้านอสังหาริมทรัพย์ ก็มีโอกาสปิดการขายได้สำเร็จ นอกจากเรื่องดีๆในเรื่องการเงินแล้ว ชาวราศีสิงห์ก็ยังมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังเช่นกันนะครับ เพราะท่านอาจจะมีการใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งของชิ้นใหญ่ ที่อาจจะทำให้ท่านเป็นหนี้ระยะยาว หากไม่เช่นนั้น ก็อาจจะมีการใช้เงินไปกับการซ่อมแซมบ้านเรือนหรือรถยนต์ เรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้น ตัวเลขที่จะให้โชคลาภในเดือนนี้ของท่าน จะเกี่ยวข้องกับเลขของคู่ครองคนรัก หรือบุตรบริวาร ลองไปดูกันนะครับ ด้านความรัก เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีในเรื่องความรักของชาวราศีสิงห์ ท่านที่ทำงานร่วมกับคู่ครองคนรักจะเกิดสิ่งดี จะได้โชคลาภจากคู่ครองคนรักของท่าน นอกจากนั้นท่านที่คบกันมานานแล้ว ความรักของท่านก็จะสุขงอม ท่านจะมองอนาคตร่วมกัน อาจมีการพากันไปพบผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่าย เพื่อพูดคุยเรื่องการสร้างครอบครัว ส่วนท่านที่ยังโสด ก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้พิจารณา ท่านจะมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นเป็นพิเศษ และก็อาจจะได้ของฝากถูกใจจากเพศตรงข้าม ทำให้เดือนนี้ชาวราศีสิงห์ที่ไม่มีคู่ จะมีโอกาสที่ดีได้เจอคนที่ถูกใจแล้วนะครับ และแนวทางจากไพ่ทาโร่ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกห้า นี้ ชาวราศีสิงห์ได้ไพ่ Three of Cups Queen of Pentacles และ Knight of Cups นะครับ จากไพ่สามารถทำนายได้ว่า สถานการณ์ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านจะได้ผ่อนคลายกับชีวิตลงบ้างแล้ว ท่านมีเกณฑ์จะได้พบปะกับเพื่อนฝูง หรืออาจจะมีการเข้าสังคมใหม่ๆ และอาจจะได้รับข่าวดี อาจจะเป็นของขวัญของฝากจากเพื่อนฝูงหรือคนรู้จัก ท่านจะมีความหวังหรือแรงบันดาลใจเกี่ยวกับการสร้างอนาคต ทั้งในด้านการงานและการเงิน ท่านมีเกณฑ์ที่จะมีผลงานเป็นที่ยอมรับแก่ผู้คนในสังคมรอบตัว และมีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังเอาไว้ แต่อาจจะเป็นความสำเร็จที่มาแบบช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ส่วนท่านที่ว่างงานหรือรองานอยู่ มีโอกาสเกิดความก้าวหน้าในสายงานอาชีพ จึงควรรีบพัฒนาทักษะที่มีอยู่ด้วยก็จะเป็นผลดีนะครับ ในเรื่องการเงิน ท่านอาจจะต้องระวังในเรื่องการใช้เงินตามใจตัวเอง ในคนโสดมีโอกาสพบรัก และสามารถพัฒนาต่อยอดจนถึงขั้นคบหาดูใจกันได้ครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ก็ขอความเมตตาจากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ ประสบแต่ความสำเร็จ โชคดีมีชัย คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ